น้องแพทริค ตากลมแป๋วส่งยิ้มละลายใจลูกชายหน้าเหมือน แม่แพทริเซีย มาก เสิร์ฟความน่ารักให้ตกหลุมรักกันอีกแล้วสำหรับน้องแพทริคลูกชายของนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดกับสามีหนุ่มโน้ตวิเศษ ที่ตอนนี้เริ่มก้าวเข้าสู่วัยเรียนรู้ช่างจดช่างจำที่สำคัญยังอารมณ์ดีสุดๆ โดยแพทริเซียได้เปิดคลิปขณะที่น้องแพทริคกำลังนั่งเล่นส่งสายตากลมแป๋วมาให้บวกกับรอยยิ้มละลายหัวใจที่เห็นแล้วโดนตกทันที ซึ่งพอแฟนๆ ได้เห็นคลิปดังกล่าวต่างก็เข้ามากดไลค์กันสนั่น ทั้งยังบอกด้วยว่าทายาทตัวน้อยๆ ของตระกูลรังสีสิงห์พัฒน์อย่างน้องแพทริคความน่ารักเกินต้านมาก จริงๆ ที่สำคัญยังมีลักยิ้มถอดแบบคุณแม่มาแปะๆเลยจ้า งืออหน้าฟดดมากกก ทำไมหนูน่ารักแบบนี้คะ หล่อมากกก เหมือนแม่เลยเยลักยิ้มมอง แฝดมามี มีลักยิ้มอีก เหมือนตุ๊กตาเลย น่ารักมากถ่ายคลิปยาวๆได้ไหม น่ารักเหมือนคุณแม่มากๆ